นาฏยศัพท์หมายถึงคำที่เรียกชื่อท่ารำทางนาฏศิลป์ไทย ซึ่งเป็นศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกท่ารำ เช่น การตั้งวง การจีบ เป็นต้น อ่า เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำท่าตามคุณครูเปิ้ลได้เลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ จีบหงายค่ะ เด็กๆดูในภาพนะลูก คือการกรีดนิ้ว โดยเอานิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ หงายฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ขึ้น เด็กๆดูทำตามภาพนะลูก ต่อไปค่ะ ท่าที่สองนะคะ เด็กๆ จีบคว่ำค่ะ เด็กๆลองดูตามรูปก่อนนะคะ จีบคว่ำจะเป็นการกรีดนิ้ว โดยเอานิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือจรดกัน ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ หงายฝ่ามือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้ลงค่ะค่ะ ต่อไปท่าที่สามนะคะ เด็กๆ ตั้งวงบนค่ะ เด็กๆลองดูตามภาพก่อนนะลูก ตั้งวงบนจะเป็นการยกแขนไปข้างลำตัว ทำเป็นวงโค้ง ตั้งปลายนิ้วมือวงบน จะอยู่ระดับหางคิ้วค่ะ เด็กๆคอยดูนะคะ ปลายนิ้วมือจะตั้งขึ้นนะคะลูกค่ะ ต่อไปในท่าที่สี่นะคะ ตั้งวงกลางค่ะ เด็กสังเกตดูตามภาพก่อนนะลูก ตั้งวงกลาง เราจะยกแขนไปข้างลำตัว ทำเป็นวงโค้ง คล้ายๆเหมือนท่าตั้งวงบนนะคะ แต่ว่าตั้งปลายนิ้วมือขึ้น วงกลางจะอยู่ระดับไหล่ของเด็กๆค่ะค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆท่าที่ห้าค่ะ ตั้งวงล่างค่ะ การตั้งวงล่างนะคะ เด็กๆดูตามรูปนะคะลูก ตั้งวงล่างนะคะ มือทั้งสองนะคะ ให้อยู่ในระดับหัวเข็มขัด หรือระดับสะดือของเด็กๆนะคะ เด็กๆลองดูสิคะ เด็กๆเห็นภาพไหมลูก เด็กๆทำตามได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ส่วนมือกันค่ะง่ายๆเลยค่ะลูก เด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆหมั่นฝึกฝนบ่อยๆหมั่นซ้อมนะคะ แล้วอย่าลืมทำคลิปน่ารักน่ารักมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะครูเปิ้ลขอชื่นชมเด็กๆนะคะ คนที่ส่งคลิปกลับมาได้ดูหมดแล้วค่ะเด็กๆเก่งมากเลย และตั้งใจทำกันดีๆ ทุกๆคนเลยนะคะ ขอชื่นชมเด็กๆ และขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะเด็กๆค่ะ บ๊ายบาย